สวัสดีค่ะ พบกับช่องหวยแม่นมาก channel ของเรา ในวันที่ แปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ วันนี้แอดก็นำแนวทางมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะ สำหรับในวันนี้นะคะ แอดลงให้ทั้งหมด สาม คลิปนะคะ คลิปนี้นั้นเป็นคลิปแรกของวันนี้ แล้วก็เป็นคลิปแนวทางที่ สิบเก้า ของงวดประจำวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยนะคะ แนวทางนั้นแอดก็จะอ่านตามรายชื่อเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็จะเรียงตามที่แอดได้อ่านไป หรือจะสามารถดูที่หน้าปกที่แอดกำลังขึ้นโชว์ให้อยู่ตอนนี้เลยก็ได้นะคะ เพราะทุกแนวทางหน้าปกจะอยู่ในคลิปทั้งหมดเลย แต่ถ้าแนวทางไหนไม่มีในคลิปนะ สามารถคอมเมนต์หรือแสดงความคิดเห็นเข้ามาได้เลยนะคะ แอดนั้นก็จะลงให้ในคลิปต่อไปนะ คลิปนี้นะคะ แอดก็จะเริ่มที่แนวทางของเลขแปดทิศหรือว่าหวยทองคำนะคะ แนวทางของชุดสองตัวบนล่างแอดมังกรเมรัยนะคะ เพิ่มเติมมานะ แนวทางของแอดหนึ่งหรือว่าคุณวิภาคเข็มเพชรนะคะเป็นฉบับแบบเขียน แนวทางของอาจารย์ก้าหมวกขาว ซึ่งแอดได้มาหนึ่งสูตรนะคะ แนวทางของแต้มล่างแอดชวโรจน์เพิ่มเติมมานะคะ แนวทางของป้าม่วง แนวทางเลขดับอาจารย์ก้าหมวกขาวนะคะ แล้วก็ปิดท้ายที่ทางเลขดับป้าแมว สำหรับคลิปนี้รวมทั้งสิ้นแล้ว แปด แนวทางนะคะ เราก็มาเริ่มดูทีละเจ้ากันเลย เริ่มที่แนวทางของ เลขแปดทิศหรือว่าหวยทองคำนะคะสำหรับงวดที่แล้วนั้นหลุดเป็นที่เรียบร้อยนะคะใช่ไหมคะอ่าสำหรับในงวดนี้นะ มีท่านหนึ่งขอมานะคะ ลงให้แล้วนะคะ งวดนี้หวยแปดทิศหรือว่าหวยทองคำนะคะ เลขแปดทิศเนาะ <laughs> อ่าพูดไปพูดมาพูดผิดซะงั้นนะคะอ่าสำหรับในงวดนี้นะคะ ก็ให้เลขเด่นอยู่ที่เลขหกกับเลขสี่นะ ให้สองตัวมาก็จะมี หกศูนย์ สี่ศูนย์ หกหนึ่ง สี่หนึ่ง หกสอง สี่สอง หกสาม สี่สาม หกห้า สี่ห้า หกเจ็ด สี่เจ็ด หกแปด สี่แปด หกเก้า และ สี่เก้า ตามนี้นะ งวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าแนวทางของเลขแปดทิศหรือว่าหวยทองคำเนี่ยจะ เข้าใหม่นะคะ เพราะว่าเจ้านี้แอดก็ลงให้ประจำนะคะ ท่านที่ขอมานั้นลงให้เรียบร้อยนะคะ แคปหน้าจอไปแล้วเราก็ลุ้นกันนะคะ อ่าต่อไปค่ะ เป็นแนวทางของ แอดมังกรเมรัยเป็นชุดสองตัวบนล่างเพิ่มเติมมานะคะ ให้มางวดนี้นะคะ เน้นๆคือ เจ็ดเก้า เก้าสอง และ เก้าห้า นะ รอง เจ็ดสอง เจ็ดห้า แปดเก้า แปดสอง แปดห้า เก้าเก้า ศูนย์เก้า ศูนย์สอง และ ศูนย์ห้า นะคะ งวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะ แนวทางของแอดมังกรเมรัยจะเข้าฉบับไหนดีเนาะ เพราะว่าเจ้านี้แอดก็ได้ลงไปว่าจะเป็นแนวทางเลขเด่น แล้วก็ที่เป็นครบล่างแอดก็ลงให้ไปแล้วนะคะ เลือกเอาที่เราชอบเลยนะคะ มังกรเมรัยนะคะ เจ้านี้ถ้าแอดได้มาเพิ่มเติมอย่างไรแอดก็จะลงให้อีกทีนะคะ ต่อไปเป็นแนวทางของ แอดหนึ่งหรือว่าคุณวิภาคเข็มเพชรต้องบอกว่าเจ้านี้นานมากนะคะ ที่แอดไม่ได้ข้อมูลมาแบ่งปันให้นะคะสำหรับในงวดนี้เขาบอกว่าให้แนวทางวิ่งบนอยู่ที่สี่ ห้าชุดสองตัวสามตัวมานะคะ ก็จะมีห้า เจ็ด สี่ แล้วก็เจ็ด สี่นะคะ เพิ่มเติมให้นะอาจจะเป็นห้า เจ็ดกับห้า สี่ก็ได้นะคะ ส่วนในทางล่างนะคะ วิ่งสามนะ ให้สองตัวล่างมาก็จะมีสาม หนึ่ง สาม สามและสาม ห้านะงวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าแอดหนึ่งหรือว่าคุณวิภาคเข็มเพชรงวดนี้จะเข้าหรือเปล่านะคะแคปไปนะแคปไปนะคะต่อไปค่ะเป็นแนวทางของอาจารย์ก้าวหมวกขาวนะซึ่งแอดได้มาสูตรเดียวนะคะซึ่งที่แล้วก็เข้าสองเจ็ดสองตัวบนเข้าตัวกลับใช่ไหมคะสำหรับในงวดนี้นะแอดได้มาแบ่งปันนะคะอันนี้คือ สูตรแรกนะคะให้มาก็จะมี อ่าแปด หก แปด สาม แปด ห้า แปด สอง แปด สี่ หนึ่ง หก หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ ศูนย์ หก ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สี่นะคะอ่า เจ็ด หก เจ็ด สาม เจ็ด ห้า เจ็ด สอง เจ็ด สี่ แล้วก็ เก้า หก เก้า สาม เก้า ห้า เก้า สอง เก้า สี่ ตามนี้นะ อ่างวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าแนวทางของอาจารย์ก้างหมวกขาวอ่าสูตรนี้จะเข้าอีกหรือเปล่านะคะสำหรับอีกสูตรถ้าแอดได้มาอย่างไรแอดก็จะลงให้อีกนะคะอืมแคปไปนะแล้วเราก็ลุ้นกันมีใครรอไหม ต่อไปค่ะเป็นแนวทางของ แอดชวโรจน์เป็นอ่าแต้มล่างนะคะแต้มล่างเนาะสำหรับคุณยาก็เข้านี่เข้า แต้มล่างเก้า นะคะ เป็นตามแต้มนะแต่ว่าเลขเด่นเก้า ก็นะคะก็เข้าศูนย์เก้านะคะ ใช่ไหมคะ อ่าสำหรับในงวดนี้นะให้เด่นล่างอยู่ที่สาม ห้าแล้วก็เจ็ดนะคะและให้แต้มล่างชนอยู่ที่เลขหนึ่งเลขสามเลขสี่และเลขแปดเห็นไหมคะเห็นชัดกันไหมสำหรับงวดนี้ อ่า แคปไปนะคะแคปไป นะอ่าและ จับเด่นตามแต้มนะคะเด่นสามก็จะได้สาม แปด สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ห้านะเด่นห้านะคะก็จะได้อ่า ห้า หก ห้า แปด ห้า เก้า ห้า สามนะคะเด่นเจ็ดนะคะก็จะได้เจ็ด สี่ เจ็ด หก เจ็ด เจ็ดและเจ็ด หนึ่งนะคะอ่างวดนี้เราก็มาลุ้นกันนะคะว่าแนวทางของ ชวโรจน์ที่เป็นเด่นล่างแต้มล่างนี้นะคะจะเข้าอีกหรือเปล่านะคะมีใครที่รอฉบับนี้ไหมเจ้านี้แอดลงให้ไป สองฉบับแล้วนะคะสำหรับฉบับนี้ก็จะเป็นฉบับที่สามนั่นเองนะคะ อ่าแคปไปนะแล้วเราก็ลุ้นกันนะคะว่าจะเข้าอีกไหมนะคะ ต่อไปค่ะต่อไปเป็นแนวทางของป้าม่วงนะคะสำหรับในงวดนี้ได้มาแนวทางก็จะมี เจ็ด สาม หก ห้า สาม หก เก้า สาม ห้า สาม หก สาม เก้า สี่ ศูนย์ และ สอง หก นะคะ เพิ่มเติมคือ หนึ่ง ห้า นะคะ งวดนี้มาดูกันนะคะว่าจะเข้าไหมป้าม่วงนะ ก็ลงให้เหมือนเดิมนะคะ ต่อไปค่ะ เป็นแนวทางเลขดับเริ่มที่แนวทางเลขดับของอาจารย์ก้าวหมวกขาวนะคะ ซึ่งเป็นดับคู่บนตรงแล้วก็ดับคู่ล่างตรงนั่นเองนะคะ เรามาดูฝั่งซ้ายมือก่อนนะ เป็นดับคู่บนตรง สิบ ชุดนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วก็ผ่านเนาะสำหรับในงวดนี้นะคะ เห็นกันไหม อ่าอยู่ใน วงกลมสี แดงๆนะคะอ่าให้มาในงวดนี้นะคะ ให้อ่าดับคู่บนตรงอยู่ที่ แปด ห้า เก้า แปด ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง สี่ สอง เจ็ด สาม ศูนย์ สี่ สาม ห้า หก หก เก้า และ เจ็ด สอง นะคะ แคปหน้าจอไปนะคะ แคปหน้าจอไปนะ แล้วแอบขยายให้ดูก็ได้นะคะ ขยายให้ดูนะสำหรับดับคู่บนตรง สิบ ชุดของอาจารย์ก้าวหมวกขาวนั่นเองนะคะ แล้วเราก็ดูกันนะคะว่าจะผ่านอีกหรือเปล่า ต่อมาค่ะฝั่งขวามือนะคะ ก็จะเป็นดับล่าง สิบ ชุดตรงนะคะ ซึ่งงวดที่แล้วก็ผ่านเนาะสำหรับในงวดนี้นะคะ ก็อยู่ใน วงกลมสีแดงๆที่กำลังวงกลมไว้นี้นะคะ ให้มาก็จะมี หนึ่ง แปด สอง เจ็ด สาม หก สี่ ห้า ห้า สี่ หก สาม เจ็ด สอง แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ และ ศูนย์ เก้า นะคะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นดับคู่บนหรือดับคู่ล่างนะคะ ก็ดับตรงๆเท่านั้นนะคะ งวดนี้เราก็มาดูกันนะคะ ว่าจะผ่านอีกหรือเปล่านะ แอดนำมาแบ่งปันกันนะคะ ดับอาจารย์ก้าวหมวกขาวนะ แล้วเรามาปิดท้ายที่แนวทางเลขดับของป้าแมวนะคะ ซึ่ง มีทั้งหมด สาม ฉบับนะคะ งวดที่แล้วนั้นให้ดับทั้งสองฉบับนี้ก็ผ่านทั้งหมดเลยใช่ไหมคะอ่าสำหรับในงวดนี้นะ ป้าแมวก็ให้ดับสิบรักแรกพบอยู่ที่แปดนะคะ ให้ดับสิบดอกแก้วอยู่ที่ศูนย์นะ และให้ดับหน่วยบนดอกชบาอยู่ที่ศูนย์นะคะ งวดนี้เราก็ลุ้นกันนะคะว่าดับป้าแมวจะผ่านทั้งสองฉบับอีกหรือเปล่านะคะ ก็นำมาแบ่งปันกันเช่นเคยนะคะสำหรับเลขดับ ใครนะคะที่ชอบเลขดับนะ เลื่อนหรือกรอมาที่ท้ายคลิปได้เลยนะคะ เพราะว่าแอดลงที่ท้ายคลิปนะคะ แต่ท่านไหนอยากตามหานะ สามารถหาได้ที่หน้าปกคลิปของแต่ละคลิปได้เช่นกันนะคะ เพราะว่าแอดนั้นก็ลง ไว้ที่หน้าปกด้วยเช่นกันนะคะ ค่ะ แอดก็ต้องขอบคุณแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามรับชมของเรานะคะ ถ้าดูแล้วชอบนะ แอดก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนด้วยนะ จะได้ไม่พลาดแนวทางที่แอดได้นำมาแบ่งปัน หรือถ้าแอดนำเสนอผิดพลาดประการใด แอดก็ต้องขออภัยไว้ในโอกาสนี้ด้วยนะคะสำหรับแนวทางที่ผิดพลาด แอดก็จะ มีการแก้ไข ในคลิปที่ทำการผิดพลาดไว้ที่ คอมเมนต์นะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่คลิปที่สองที่สามต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ